เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้การใช้งาน Dashboard กันนะครับผม Dashboard นะครับคืออะไรก็คือตัวหน้าต่างนะครับ หน้าต่างตรงครั้งแรกที่เราเข้ามาเลยนะครับ ก็จะมี Dashboard ตรงนี้ให้ใช้งานนะครับผม ภายใน Dashboard มีอะไรตรงนี้เขาเรียกว่าตัว Widget นะครับ Widget ของเราเราสามารถนะครับใช้งานได้นะครับใน Dashboard Dashboard ของแต่ละหน่วยงาน คือส่วนเจ้าหน้าที่ส่วนกลางจังหวัดหรือผู้บริหารต่างๆ ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ปรับเปลี่ยนได้นะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ส่วนกลาง Dashboard นี้นะครับก็จะมี Widget ถูกสร้างขึ้นมาให้นะครับ โดยผู้ดูแลระบบนะครับ ก็จะมีเรื่องที่ส่งต่อนะครับ การร้องเรียนร้องทุกข์ต่างๆนะครับ ปรากฏมาให้ดูนะครับ สามารถที่จะใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ จะดูเรื่องของการส่งต่อเรื่องนะครับสักเรื่องหนึ่งนะครับ คลิกนะครับ ดู detail นะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดการส่งต่อเรื่องที่เลือกได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมาเข้าเมนูหลักนะครับ ตรงนี้นะครับครับชี้ทิ้งไว้นะครับ ตรง Widget นะครับ มันจะเล็กๆหน่อยนะครับ อ่านอ่านได้ไม่หมดนะครับ แสดงชื่อได้ไม่หมดนะครับ ชี้ตรงนี้ค้างไว้นิดนึงนะครับ ก็จะบอกรายละเอียดนะครับเรื่องของการร้องเรียนร้องทุกข์ผ่านเว็บไซต์นะครับ เรื่องใหม่ๆมันก็จะมาขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับ ให้ท่านได้เลือกนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องอะไรนะครับ เป็นเรื่องของการรับส่งติดตามเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ ตรงนี้เป็นเรื่องของการร้องเรียนร้องทุกข์ผ่านโมบายแอปพลิเคชันนะครับคลิกนะครับนะครับ คลิกเลือกได้เลยนะครับ เพื่อดูนะครับ เพื่อดูเพื่อใช้งานระบบนะครับกอลงมานะครับ หรือกดอื่นๆ เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผม ดังนี้นะครับ อันนี้คือการใช้งานตัว Dashboard ในส่วนของ Dashboard อื่นๆล่ะครับ เป็นอย่างไรนะครับ เราลองมาดูของทางผู้บริหารนะครับ Dashboard ของผู้บริหารนะครับ ก็จะมีเรื่องของรายงานนะครับ ก็จะใช้งานเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อยากดูกราฟนะครับ กราฟใหญ่ๆนะครับ กดที่ Enlarge มานะครับ ก็จะแสดงนะครับ กราฟนะครับ ใหญ่ขึ้นนะครับ เต็มหน้าจอนะฮะ แบบนี้ขึ้นมานะครับ หรือจะกด Open นะครับ Open Report นะครับ ก็จะมาดูในรายละเอียดของ Report แบบละเอียดเลยนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับผม นะครับ เอาเมาส์ชี้ไปนะครับ ก็จะแสดงนะครับ รายละเอียดนะครับขึ้นมานะครับ อ่ะ enlarge อีกสักทีหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ กดแสดงรายการนะครับ ก็จะดูเฉพาะรายการที่เลือกนะครับ ดังตัวอย่างนี้นะครับ อันนี้คือลักษณะการใช้งาน Dashboard นะครับ กับ Widget นะครับ ตรงนี้นะครับคือการ refresh นะครับ refresh ข้อมูลใหม่นะครับ หากนะครับอ๋อขอโทษทีนะครับ หากท่านไม่ต้องการนะครับ หากไม่ต้องการ Widget บางตัวนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็น Widget ของเว็บไซต์นะครับ ท่านก็กดที่ปุ่ม remove ออกไปนะครับ กด yes นะครับ ตรง Widget นี้ก็จะถูกเอาออกไปนะครับ ท่านอาจจะเพิ่มได้ด้วยตัวเองได้นะครับ มาที่ mini list แบบนี้นะครับ เลือกโมดูลร้องเรียนร้องทุกข์นะครับ แล้วแต่ว่าท่านมีสิทธิ์อะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับสิทธิ์ที่ทางผู้ดูแลระบบกำหนดให้ท่านนะครับ แบบนี้นะครับอาอาจจะเป็นวันที่หรือสถานะเดี๋ยวผมการดำเนินเลขที่นะครับ เลือก field นะครับ เลือก field เป็น เป็นช่องทางนะครับ บันทึกแบบนี้นะครับ รายละเอียดการร้องเรียนนะครับ Widget นะครับ ตัวนี้ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ ดังนี้ครับผม